เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ กว่าที่ทุกคนจะได้มาดูคลิปนี้กันเนี่ย ก็อาจจะผ่านไปเป็นวัน เป็นเดือน หรืออาจจะผ่านไปเป็นปีแล้วก็ได้นะครับ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยดูอยู่ในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็ปีอะไรนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการทักทายผมที่อัดคลิปอยู่ในวันนี้นั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ก็คือคลิปนี้นะครับทุกคน ผมจะมารีวิวความสามารถทั้งสองสายเนี่ยของเผ่ามนุษย์เงือก วี สี่ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าความสามารถหลักๆของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูฟันเฟืองก่อน ฟันเฟืองนะครับ ถ้าเป็นสายฟันเฟืองสีน้ำเงินคู่นะครับ มันจะเป็นสาย slow ครับ แต่ถ้าเป็นสายเฟืองแดงสองอันนะครับ มันก็จะเป็นสายที่เพิ่มเกราะให้กับเรานั่นเองนะครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยมาเจาะลึกเฟืองกันครับ เฟืองสีน้ำเงินนะครับ มีความสามารถในการ slow ศัตรูลดเกราะศัตรูครับ แต่ถ้าใครเล่นเป็นเฟืองสีน้ำเงินสองอันนะครับ มันจะมีความสามารถเพิ่มมาก็คือมันสามารถเพิ่มระยะเวลาในการหนืดเนี่ยได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ความหนืดเนี่ยจากแบบสมมติเดินสามเก้าหนึ่งวินะครับ มันจะเหลือประมาณสองเก้าหนึ่งวิ ก็คือมันหนืดมากๆอะอะไรประมาณนั้นครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเฟืองสีแดงนะครับทุกคน เฟืองสีแดงเนี่ยมันจะมีความสามารถในการเพิ่มเกราะครับ ก็คือกายาเหล็กนั่นแหละ อ่า อันนี้เนี่ยถ้าใครเล่นเป็นเฟืองแดงอันเดียวนะครับ มันจะมีเกราะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยแค่หนึ่งส่วนสี่ของหลอดเลือดเท่านั้นนะครับ แล้วก็มันจะอ่อนแอนะครับ เวลาโดน เอ็น พี ซี ตี ก็คือโดน เอ็น พี ซี ตีเนี่ยแป๊บเดียวโล่มันก็หายแล้วนะครับ แต่ถ้าตีคนเนี่ยมันไม่หายเร็วขนาดนั้นนะ เท่าที่ผมแปลมาได้ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าผมแปลผิดหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าใครเล่นเป็นเฟืองแดงคู่นะครับ อันเนี้ยเกราะนะครับสามารถเพิ่มไปได้ถึงครึ่งหลอดเลยนะทุกคน เวลาเราโดนศัตรูโจมตีเนี่ยบอกเลยนะครับว่าครึ่งหลอดอันนั้นเนี่ยฟรีไปเลยครับ คือเลือดเรายังเต็มเหมือนเดิมอะถ้าเกราะเราหายไปแล้วเนาะ คือแบบมันโกงอะทุกคนเผ่ามนุษย์เนี่ยครับผมบอกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมนะครับจะพาทุกคนเนี่ยไปดูรีวิว สำหรับสายเฟืองน้ำเงินคู่ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนครับ มาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูกันนะครับว่าสายเฟืองน้ำเงินคู่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็คือหนึ่งเลยนะครับ มันสามารถตีลดเกราะศัตรูได้ครับทุกคน นี่ ปึ๊บ อ่ะ เห็นไหมครับ ต่อย สามพัน ต่อยครั้งต่อไปจะเป็น สามพันสามร้อย นะครับ ก็คือมอนที่ไม่ใช่มอนดิ ไม่ว่าจะเป็นมอนหรือคนนะครับ ถ้าโดนต่อยครั้งแรกไปแล้วเนี่ย ก็จะโดนลดเกราะเลยนะครับ แล้วก็มันจะโดนลดเกราะเรื่อยๆ แต่มันจะ เออจะบอกยังไงดีอ่ะมันโดนลดเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้ำข้างล่างเนี่ยจะหายไป แต่คือมันไม่ได้ลดเพิ่มนะครับทุกคน อ่ะอย่างเช่นผมต่อย สามพัน ใช่ไหม ต่อยอีกทีนึงนะครับมันจะเป็น สามพันสามร้อย อ่ะประมาณนี้ครับถ้าต่อยอีกทีนึงก็ สามพันสามร้อย เหมือนเดิมครับ อ่ามันไม่ได้ลดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วในการต่อยของเราเนี่ยก็ยังทำให้ศัตรูเนี่ยมีวังวนที่ที่ที่เท้านะครับวังวนน้ำมันจะทำให้หนืดขึ้นครับถ้าต่อยครบสี่ครั้งนี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเห็นไหม หนืดมากๆเลยนะครับถ้าเล่นเป็นเฟืองแดงคู่จะไม่หนืดขนาดนี้ โอเคแล้วก็ในการต่อยแต่ละครั้งนะครับทุกคนสังเกตที่หลอดเลือดไหมมันจะมีหลอดสีฟ้าๆนะครับอันนี้ก็คือเกราะของเราเราเน้นเป็นสายเฟืองน้ำเงินนะครับเกราะมันก็เลยน้อย แต่ในการโจมตีของเราเนี่ยก็เพิ่มเกราะด้วย อ่าเวลาโดนโจมตีมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหม damage มันจะเข้าศูนย์ครับ แล้วเกราะมันจะลดลงเรื่อยๆอ่าพอเกราะหมดนะครับมันก็จะโดน damage ละ ทีนี้นะครับถ้าอยากได้เกราะคืนก็แค่ต่อยครับ นี่ ตีศัตรูครับ เห็นไหมเกราะเด้งขึ้นมาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเผ่ามนุษย์เงือกเนี่ยมันเป็นอะไรที่โกงมากหนึ่งลดเกราะศัตรูสองหนืดสามเพิ่มเกราะให้กับตัวเองนะครับแล้วตีไม่เข้าด้วยประเด็นนะ โอ้โห และถ้ายิ่งเปิดเผ่าอีกอะบอกเลยทุกคน มันเป็นเผ่าที่ รถถังเคลื่อนที่ครับ <laughs> บอกเลยว่ารถถังเคลื่อนที่ ทุกคนครับคือผมอยากจะให้สังเกตตรงนี้นิดนึงคือไอมอนพวกเนี้ยสังเกตนะครับว่ามันจะตีเร็วมากๆเนี่ยเดี๋ยวดูนะ อ่ะมันค่อนข้างตีเร็วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะเปิดเผ่าครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดเผ่าไม่ขึ้นอ่ะเห็นไหม มันควงเร็วนะ แต่เดี๋ยวดูนะครับพอเวลาผมต่อยมันเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ อ่ะทุกคนดูมันตีช้าลงมากๆเลยนะครับแล้วก็เดินช้ามากๆดูดิ slow ไปหมดนะครับทุกอย่างนี่ slow ไปหมดเลย มันจะมีหนึ่งความสามารถนะครับทุกคนก็คือ ไม่ว่าเราจะโจมตีด้วยอะไรนะครับมันก็จะติด slow หมดเลย นี่ตีด้วยดาบก็ slow ครับหรือจะยิงด้วยปืนก็ได้เนี่ย slow จากระยะไกลก็ได้ครับ แล้วมันลดเกราะด้วยนะประเด็นอ่ะ อันนี้เห็นไหมผลปีศาจก็ได้อะ ผลปีศาจก็เหมือนกันครับ เนี่ยเห็นไหม โกงมากความสามารถของมันเนี่ยบอกเลยนะครับว่าโคตร god โคตร epic ต่อไปนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูความสามารถของเฟืองแดงคู่กันบ้างก็แล้วกันนะครับสำหรับเฟืองแดงคู่เนี่ยความสามารถของมันก็คือมันจะเพิ่มเกราะให้กับเรานั่นเองนะทุกคน มันคือมันเพิ่มครึ่งหลอดเลยนะ โอเคสวมใส่ไปเลยครับ อ่ะเรียบร้อยครับทุกคนครับเป็นสายเฟืองแดงคู่แล้วนะเหมือนเดิมครับไม่ต้องสนใจว่าเฟืองไหนต้องเป็นสีอะไรนับแค่จำนวนสีก็พอนะครับ อ่าทุกคนครับสำหรับความสามารถของเฟืองแดงคู่นะครับที่เป็นสายโล่เนี่ยเห็นไหมจำนวนเกราะของเรานะครับมันจะเยอะมากๆประมาณครึ่งหลอดเลยนะทุกคนและในการเก็บ stat เกราะของเราเนี่ยนะครับก็เหมือนกับสายเฟืองที่แล้วเลยเนาะก็คือต่อยศัตรูครับ นี่ต่อยศัตรูเกราะมันก็จะเด้ง อ่าเห็นไหม คือเกราะมันเยอะมากนะทุกคนครึ่งหลอดนะ สำหรับสายที่แล้วนะครับ limit เนี่ยมันจะเก็บเกราะได้แค่นิดเดียวครับทุกคนแต่ถ้าเราเล่นเป็นสายโล่แล้วเนี่ยแบบ มาทางโล่ล้วนเลยนะครับ limit อ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณครึ่งหลอดมั้งทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คือเกราะมันจะเก็บได้เยอะเอาง่ายๆมันจะเก็บได้เยอะกว่าสายที่แล้วนะครับที่เป็นสายหนืด แต่ความสามารถก็คล้ายๆกันครับแค่มันจะเด่นไปทางหนืดหรือว่ามันจะเด่นไปทางเกาะอะไรประมาณนี้ สามพัน อ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะครับว่า อ่ามันก็ลดลดเกาะเท่าๆกันนะ โอเคทุกคนก็คือสายที่แล้วเนี่ยมันจะหนืดนะครับหนืดแบบหนืดมากๆ แต่อันนี้มันไม่ได้หนืดขนาดนั้นนะครับมันเดินเร็วกว่า อ่าแต่จะเด่นไปทางเรื่องของโล่แทนนี่ครับกายาเหล็ก ดูดิ มันกันได้เยอะมากเลยทุกคน เกินไปอ่ะเกินไปปะ อ่ะโล่หายครับโล่หายก็ต่อยครับ ต่อยต่อยต่อย ต่อยเอาโล่คืน อ่ะเห็นไหมทุกคน แป๊บเดียวนะครับได้โล่ไอ้นี่ละ อ่ะได้โล่คืนแล้วครับ มันไม่ถึงครึ่งหลอดนี่หว่า ผมเห็นน้องเขาบอกครึ่งหลอดนะครับผมก็เลย อืมอาจจะบอกว่าครึ่งหลอดเนาะช่วงแรกๆ เกิน เออแล้วก็ที่ผมบอกว่ามันจะอ่อนแอนะครับเวลาอยู่กับมอนเนี่ย ผมคิดว่าผมน่าจะแปลผิดจริงๆแล้วมันน่าจะบอกว่าถ้ามอนตีเราอ่ะ คือยังไงอ่ะคือมอนมันจะอ่อนแออ่ะไม่ใช่เรานะครับที่อ่อนแอแต่จะเป็นมอนแทนเพราะว่ามันตีเราหลายทีมากนะครับกว่าจะเข้า แต่ถ้าเป็นคนเนี่ยตีไม่น่าจะกี่ทีนะก็น่าจะรับ damage เต็มๆนะครับ โอเคครับทุกคนครับในการรีวิวเผ่ามนุษย์เงือก วี สี่ ตื่นเนี่ยที่เป็นสายการเล่นทั้งสองสายนะครับก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้เลยครับถ้าใครชอบนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。